ดึกดึกปล่อยมันอยู่คนเดียว
เฮ้ยอันนี้ทำมาดีได้อะ
ขนาดยายแจไม่มา
จะไปทำสาหร่ายใช่ไหม สาหร่ายอยู่ไหนใบไม้สาหร่ายไป
เฮ้ย
go นี่ใบไม้สาหร่าย
ไหน
นี่ไง
สบาย
นี
โอ้
่
เต็มเลย
อ่ะเก็บ
เนี่ย
เด็ดไป
เย็บ
เด็ดใบไม้ไปเด็ดตรงนี้เลยนี่ นี่ เออเอ
โอ้
อ
อะ
อ่ะเด็ดมาสิไปลิมันตาไปเด็ดมา เด็ดเอาปล่อยทำไมเรา
วาง
อ่ะเด็ดดิเด็ด อ่ะดึงมา เออดึงนี่ดึงตรงนี้สิ ดึงตรงนี้ดิดึงตรงนี้ อ่าดินเอาไปทิ้งไหนล่ะ
โอ้ยอยู่นู่น
อ่ะดึง เอาเดี๋ยว
เด็ดดอกไม้ไปทางโอ้ย
อุ้ยนกอะไร เชียงนกอะไรเนี่ยเออ เอาขนมไปวางสิ
ได้แล้ว ทำไม
โอเค
ไปไหนที่จ้า
โอ้นี่ลิน
อุ๊ย
สาลาย
สาลายพิเศษ
สาลายสปายรูเต็มหน้า
ขอหน่อยดีสาลายนี่ กินเลย
เอาชิม
เอาไม่เอาไม่
เป็นไงอร่อยไหม มาเป็นมาดิ
โหเธอยางมัดผมเธอ
อาหารแปลกๆเลยเหรอ
อ้าวต้องลองสิ
ทำ
อ้าว
อาหารป่าสายอาหารแปลก
อะไรอ๋อ ได้จริงนะ
กินสิเดินไปไหนล่ะ
รอแป๊บ มีผงผงอยู่ทั้ง เจ